เป็นถุงมือไม่ว่าจะขายในประเทศหรือขายต่างประเทศไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องค่ะเพราะนั้นเนี่ยคือเป็นของผิดกฎหมายค่ะ
แสดงว่าถ้ามีคนซื้อไปใช้เนี่ยให้สังเกตแล้วก็ก็คือ มันไม่ได้มาตรฐาน
ยี่ห้อนี้ไม่มีที่ได้รับอนุญาตค่ะ เรื่องเรื่องหน้ากากอนามัยนะคะหน้ากากอนามัยเนี่ยมีมีหลายประเภทนะคะหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่ใช้ป้องกันเชื้อโรคก็เป็นแบบหนึ่งหน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่นละอองก็เป็นแบบหนึ่งทีนี้เนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยนะคะว่าเป็นหน้ากากประเภทไหนคนซื้อเนี่ยสมมุติว่าดิฉันต้องการหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ป้องกันเชื้อโควิดเวลาไปซื้อเนี่ยในสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องดูที่ฉลากว่าเขาเขียนว่าเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ใช้ป้องกันเชื้อโรคเพราะฉะนั้นสเปคเนี่ยมันจะเป็นสเปคสำหรับป้องกันเชื้อโรคแต่ถ้าหากว่าเป็นหน้ากากอนามัยเฉยๆนะคะแล้วบอกว่าใช้ป้องกันฝุ่นละอองเพราะฉะนั้นอันนั้นคือวัตถุประสงค์ป้องกันฝุ่นละอองนะคะอันนี้ขอให้สังเกตในเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักทีนี้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์อย.จะคุม คุมก็คือผู้ผลิตผู้นำเข้าต้องมาแจ้งกับอย.นะคะต้องมีคุณสมบัติป้องกันเชื้อโรคได้ทางการแพทย์แต่ถ้าหน้ากากที่ป้องกันฝุ่นละอองนะคะเป็นสินค้าที่อย.ไม่ได้ดูแลแต่จะมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะดูแลในเรื่องนี้แล้วก็มีกรมการค้าภายในดูแลในเรื่องราคานะคะอันนี้ก็แจ้งให้ประชาชนเนี่ยคะอ่านฉลากก่อนนะคะว่าเวลาท่านจะซื้อหน้ากากอนามัยท่านต้องการหน้ากากอนามัยประเภทไหนวัตถุประสงค์อะไรนะคะซึ่งหน้ากากเนี่ยจะต้องมีฉลากภาษาไทยกำกับอยู่ค่ะค่ะ
จากการสุ่มตรวจเป็น
มือทางการแพทย์เนี่ยที่ได้มาตรฐานเนี่ย เวลาเราทดสอบว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าเนี่ยจะมีสองเรื่องใหญ่ๆนะคะก็คือเวลายืด ยืดทดสอบเวลายืดเนี่ยมันจะต้องมีความคงทนยืดแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ตัวนะคะไม่ฉีกออกด้วยกันง่าย ต่อไปก็คือเรื่องการรั่วซึมนะคะรั่วซึมก็คือเวลาเนี่ยเราเทสเนี่ยนะคะใส่น้ำลงไปในถุงมือเนี่ยน้ำต้องไม่รั่วออกมานั่นแสดงว่ามันไม่รั่วซึมเพราะว่าการใช้ถุงมือทางการแพทย์เนี่ยเราป้องกันไม่ให้บุคลากรหรือคนใช้เนี่ยสัมผัสกับสารคัดหลั่งต่างๆแต่ทีนี้ไอ้ถุงมือที่เราเห็นในขณะนี้เนี่ยเป็นถุงมือที่ใช้แล้วถุงมือที่ไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยการยืดหยุ่นก็ดีการรั่วซึมก็ดีเนี่ยมันมันไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นจุดสังเกตง่ายๆนะคะก็คือในเรื่องของการยืดหยุ่นกับการรั่วซึมเทสได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางทีเราซื้อเห็นแต่กล่องไม่เห็นเนื้อใน เอายี่ห้อเนี่ยมาถามกับอย.นะคะว่าเนี่ยยี่ห้อเนี้ยนะคะโรงงานที่ผลิตที่แจ้งอยู่ที่กล่องเนี่ยนะคะมีชื่อที่ตั้งเนี่ยที่ขออนุญาตกับอย.หรือเปล่านะคะถ้าไม่มีอย่าซื้อเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเสียเงินแล้วเนี่ยยังได้ของที่ไม่ได้มาตรฐานอีกนะคะค่ะ
ผู้ดูแลนะครับที่เรามาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมนะครับ ก็คือเขาก็รับว่าเดี๋ยวจะมีรถมาส่ง หลังจากนั้นตรงจุดนี้จะเป็นจุดคัดแยกนะครับ ก็คือ ในหนึ่งกระสอบสีขาวครับ พอแยกมาเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของ ถุงมือที่เสียก็คือขาดเลยสองก็คือพอใช้ได้สามคือใช้ได้ ซึ่งมันคละสีกัน หลังจากนั้นเนี่ยพอแยกแยกเฟสแรกออกเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็จะมาคัดสี อยู่ในสีเดียวกัน พอคัดแยกสีเดียวที่เราจะเห็นนะครับ ที่แยกเป็นสีเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาแยกไซส์ เพราะในข้างกล่องจะมีบอกไว้ไซส์ S M L นะครับเขาจะมีที่วัดของ ถุงมือ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมาตากแห้ง นะครับพอมาตากแห้งบริเวณเนี้ยหลังจากนั้นต่อมาก็คือจะมีนายทุนนะครับ จะแจ้งมาว่าให้ให้ให้บรรจุใช้แพคเกจจิ้งสีนี้อันนี้ใส่ถุงมือสีอะไรทำตามออเดอร์ หลังจากนั้นก็คือรอ หลังจากนั้นก็จะมีรถมารับ แล้วก็ไปส่งซึ่งปลายทางเนี่ยตอนนี้ก็คือทางที่เขาเขาจะไม่รู้แต่เขามีหน้าที่คือ รับแพ็คตามออเดอร์ที่นายทุน สั่งให้ทำบางทีเขาให้สั่งสีฟ้าก็ใส่ถุงมือสีฟ้าจำนวนกี่กล่องก็แพ็คไว้รอนะครับ แล้วก็จะมี คนขนแล้วก็ไปส่งปลายทางครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนต่อ
เอเอนั่งลงตรงนี้เอ ครับผมเอนั่งตรงนี้ ครับโอเควางวางโทรศัพท์เอครับ วางโทรศัพท์นั่งไว้
เคลียร์ครับข้างในเคลียร์
ใส่ถุงมือสีอะไรสีฟ้า
อันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงิน
อ๋อสีฟ้าสีน้ำเงิน อ๋อ
เอ
เอ็งสาธิตให้ดูหน่อยสิว่าพอคัดไอ้ของดีมาแล้วเนี่ยแล้วเอาไปลงกล่องลง
อยู่ตรงไหนสำเร็จรูป
ทำให้ดูหน่อย
ฟังแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอยากให้สาธิตให้ดูหน่อยเออ
เอเอไม่ต้องเครียดนะเอ็งเป็นลูกจ้างเขา
อันนี้ยังไม่ใส่ถุง
เนี่ยพี่
ใช่เนี่ย
เนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยในกล่องนี้
ที่มีแล้วเรียบร้อย โอเค
เวลา
ที่เขาเอาให้กับเวลา
เวลาที่เราเวลาที่เรา
จะเอาลงกล่องเนี่ยที่เราให้พนักงานอ่ะเราให้เขาลงแบบไหน
เออ
ว่า
เนี่ยพี่